สวัสดีครับผมเพื่อนๆ มื้อนี้ครัวบักขามป้อมได้เมนูผัดปลาไหลมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ปลาไหลได้มาสองตัวนะเพื่อนๆนี่ล้างน้ำเกลือแล้วแล้วผมก็จะเอามาคลุกแป้งนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นบ้านนอกเราก็จะไปคลุกขี้เถ้านะเพื่อนๆนะเพื่อที่จะรีดเอาเมือกปลาไหลนะครับนี่เมือกมันหลายนะครับเมือกมันจะคาวนะเพื่อนๆนะ รีดออกแล้วแล้วได้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำต่อนะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนี่ครับปลาไหลยังสดๆนะครับเพื่อนหั่นนี่หางก็ยังเด้นมาใส่นะเพื่อนนะเด้นใส่มีดเลยหั่นเสร็จแล้วผมก็จะเอามาลวกต่อนะครับเพื่อนๆตั้งน้ำเดือดๆลวกจักหน่อยนะเพื่อนนะจัก สี่ห้านาทีนะเพื่อนๆน้ำเดือดๆเอาลงไปลวกเลยครับ ห้านาทีนะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วเราก็ตักมาพักไว้นะ ตักพักไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ก่อนสิมาตำเครื่องเราก็มายกจักโบกก่อนนะ <laughs> ใส่จักโบกนะครับเพื่อนๆเพื่อความคล่องในการเฮ็ดกับข้าวนะนี่ไปครับเครื่องของผมก็จะใส่พริกแห้งนะครับแล้วก็พริกสดแล้วก็กระเทียมไทยนะครับโขลกรวมกันไปเลยครับความเผ็ดนี่ตามใจชอบเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆมักเผ็ดก็ใส่บักพริกหลายแหน่เพื่อนมักบ่เผ็ดก็ใส่บักพริกน้อยแหน่นะครับแล้วก็จะใส่พริกแกงเพื่อนๆพริกแกงนี่โขลกรวมกันไปเลยครับ ไปเบิ่งวิธีการผัดกันครับใส่น้ำมันเข้าไปแล้ว แล้วก็เอาเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ เอาลงไปผัดนะครับ ผัดให้มันฉุนนะครับเนี่ย มันจึงสิได้หอมนะครับกลิ่นคาวมันสิบ่มีนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อปลาไหลของเราลงไปเลยเพื่อนๆ ที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่เอาลงไปผัดเลย อึ๊บคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเพื่อนๆนะ พอเริ่มเข้ากันแล้วเนื้อปลาไหลมันเริ่มสุกอีกจักหน่อยแล้วก็ เราก็เติมน้ำล้างครกลงไปครับ นี่ เพื่อให้มีน้ำจักหน่อยนะครับมาปรุงรสกันเลยครับจะใส่พริกไทยนะครับพริกไทยอ่อนนะเพื่อน แล้วก็กระชาย คนให้เข้ากันอีกเทื่อตามด้วยผงนัวนะเพื่อนๆขาดบ่ได้นะผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ แล้วก็น้ำตาลตัดเค็มนะครับเพื่อนๆนะซอสฝาเขียวนะครับสูตรนี้ผมบ่ใส่น้ำปลานะเพื่อนๆแล้วก็มีซอสหอยนางรมอีก สองช้อนโต๊ะนะประมาณสองช้อนโต๊ะนี่ผัดไปได้จักหน่อยนี่ก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับเพื่อนๆใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ปิดหม้อนะเพื่อนๆนะนี่ ออกมามันสิออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยเพื่อน นี่ไปครับใส่กับข้าวสวยฮ้อนๆนะครับก่อนที่ใส่ก็ใส่จักเบรกหนึ่งก่อนกินข้าวโอเคนะเพื่อนๆนะผมมานะฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามครัวบักขามป้อมไว้แน่นะครับเดี๋ยวครัวบักขามป้อมสิพาเพื่อนเฮ็ดเมนูง่ายๆนะครับหรือว่าเมนูแซ่บๆหรือว่าอาหารอีสานบ้านเฮาแล้วครัวบักขามป้อมสิเอามาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจบนะครับขอบคุณครับไปครับเพื่อนๆไปจวดต่อครับ